เรากำลังจะพาทุกคนไปยังถ้ำพระ อยู่ในวัดเขาถ้ำพระ บ้านหนองสไนตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร นอกจากที่นี่จะบรรยากาศดีแล้ว ยังพบจารึกโบราณอยู่บริเวณผนังเพิงหินที่ถ้ำอีกด้วย ซึ่งระบุถึงการสร้างพระไว้ที่บริเวณถ้ำ
ทุกคนตอนนี้ผมจะพาทุกคนลงไปยังถ้ำพระ ในบริเวณที่เราจะไปนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูพาน อันนี้มากับพี่มนพเหมือนเดิม
ครับผม
ลุยผ่านเลนเราจะไปลุยถ้ำพระด้วยกันครับจากนี้ไปเราต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสักห้าร้อยเมตรครับ
ห้าร้อยเมตร
ครับหมายความว่าเราจะลงหุบลงหุบเขาไปอีกนิดนึง
อืม
ในลักษณะของถ้ำก็เป็นเป็นผาหิน
อืม
ตรงบริเวณหน้าผาที่ผาแตกนะมันเหมือนลักษณะของถ้ำกว้างประมาณสักสามร้อยเมตร
ครับข้างในก็เหมือนถ้าถ้ำพระข้างในก็ต้องมีพระ
ครับผมเป็นลักษณะของมีพระหินทรายครับศิลปะขอมและก็มีจารึกในยุคสมัยขอม
ครับ อ่าเดี๋ยว
ซึ่งตรงนี้ก็
โอ้สวยโอ้ทุกคนครับเขามีการทำทางให้เลยนะทางเดินเนี่ยจะไปด้วยกันครับจิบจิบครึ่งกิโลเองเนาะ <laughs> โอ้สวยครับเนาะเหมาะจริงๆผมว่าตรงนี้ถ้าดูดีทำดีๆนี่แจ๋วไหมเนี่ยดูสิฮะ
ถ้าเที่ยวหน้าฝนเนี่ยบรรยากาศก็จะสวยแบบนึง
มันจะลื่นไหมล่ะ
เพราะมันก็มีต้นไม้พวกเดิน
นี่ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้เดินลงนะชิลมากเลยเนาะ
ครับ
แต่เดี๋ยวตอนขึ้นสิ ครับอ่ามามาทำในบันไดครับทางลงนะฮะหินก้อนใหญ่ๆสวยมากเลยแต่ที่เดินลงก็ก็โอเคนะแต่เดี๋ยวตอนขากลับสิขากลับเดี๋ยวขอขอเก็บเป็นความลับกันแล้วกันนะทุกคน <laughs> ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีได้มั้งคุณนพสวยฮะเดี๋ยวตรงนี้สวยมากเลยนะเนี่ยโอ้โหสวยครับคืออยู่ในเทือกเขาภูพานนะฮะนี่คือก้อนหินจริงเลย นั่นทางที่ลงมาเมื่อกี้นะครับ โอ้ มากเลย นี่ ถึงแล้วเหรอ อุ้ย ถึงแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
จริงๆดิ
จริงๆครับ
โอ้โห
นี่ครับที่เขาเรียกว่า คือถ้ำพระ
จุดนี้เองที่ผมจำได้
สันนิษฐานว่าคนในยุคสมัยโบราณครับก็ใช้เป็นที่หลบแดดหลบฝนแล้วก็ เป็นศาสนสถานในยุคขอมใช้เป็นที่บำเพ็ญเพียรภาวนา
อืม
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับเพราะว่าด้านในมีมีรูปสลักของพระ
โอเคงั้นเราเดินกันต่อครับ โอ้นี่เป็นโพรงเข้าไป ในโพรงนี้เข้าไปไหนฮะสุดตันไปไหนไม่ได้
ก็ มันก็จะเล็กลงเรื่อยๆครับครับที่เห็นการเดิน
โอ้
ตรงนี้เป็นโถงใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
โถงใหญ่
เป็นผาหินเนาะ
ครับ
มาเป็นหน้าผาหิน อืม มีคนเอาศิลาแรงมาเรียงกันขึ้นซ้อนไว้นะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าเขียนป้ายไว้ผู้ลบข้อความในผนังนั้นได้บุญเกื้อหนุนถ้าใครขีดเขียนผนังผู้นั้นจะมีบาปกรรม ตาม ทำลาย มีบาปกรรมตามทำลายก็คือเหมือนก็มี พวกจิตรกรรมฝาผนังทั้งหลายแหล่นะมาขีดเขียนเอาไว้ ก็เลยมีคนมาเขียนป้ายเอาไว้นะครับ
พวกมือบอลพูดตรง
<laughs>
ถ้าเกิดคนมาหลบแดดหลบฝนผมคิดว่าเป็นได้สองสามร้อยคนแล้วสบายเลย
โอ้ อยู่ได้เลยนะนี่
ครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน ไกลไหมไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกลแล้วเดินลงมาแบบโอ้สบายมากเลย อันนี้เอาไม้มาค้ำนี่เขาค้ำเพื่ออะไรฮะ
คือสมัยก่อนก็เป็นเป็นเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรม
ความเชื่อแล้วป่ะ
เขาจะทำเป็นแคร่หรือว่าเป็นอะไรหลายๆอย่าง
อ๋อ
ครับก็
โอ้
จุดนี้ถูกและที่เรียกว่าถ้ำพระเพราะว่ามีรูปสลักหินโครงนี้ เป็นที่มาของพระ แต่เหตุผลที่ยังสลักไม่เสร็จ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่นพ
ก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่าง
คือ พระทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในนี้เมื่อก่อนมีแค่
มีองค์นี้องค์เดียว
หินก้อนนี้ก้อนเดียวที่สลักก้อนกลางนี้นะฮะ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็เหมือนกับว่าคนสมัยโบราณพยายามจะทำให้เป็นพระ
เหตุผลทำไมถึงบอกว่า จะสลักพระเพราะว่านี่มีการเข้าเชฟมีการ
ทำฐาน
ปา กันครับผม
อืม
รูปทรงศิลปะมีพระมาลา รูปแบบพระแบบนี้มันคล้ายๆกับศิลปะขอมในยุคโบราณครับ ซึ่งเราเอาไปเปรียบเทียบกับพระพุทธรูปที่พบอยู่วัดกลางศรีเชียงใหม่บ้านทวัดตำบลเหล่าปอแดง ซึ่งมีรูปลักษณะคล้ายกันเลยเพียงแต่ว่าเป็นองค์เล็กกว่า
อืม
และก็องค์นั้นสลักเสร็จแล้ว
นี่คือที่มาของถ้ำพระ
ถ้ำพระครับ ใกล้กันครับไม่ถึงไม่ถึงร้อยเมตรก็จะมีสลัก คือในในจังหวัดสกลนครครับ พบจารึกอยู่แปดแห่งครับหนึ่งในแปดก็คือพบที่ภูถ้ำพระแห่งนี้ครับ
นี่ นี่เองไม่ลบชี้หน่อยนะอืม
มีคำแปลด้วยนะ นี่ครับเขียนว่าศักราชที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด ก็คือตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้า ตรงกับวันแรมสิบค่ำเดือนเจ็ดวันจันทร์ ได้ประดิษฐานพระนี้ด้วยความเคารพยิ่ง ในวิตาลนี้ซึ่งพระครูโสมังคลาจารย์ได้จารึกประกาศนี้ไว้ ซึ่งอักษรนั้นครับก็เป็นอักษรขอม
อืมครับ จะเป็นจารึก
ครับก็
ที่เล่าถึงเรื่องราวการทำพระ
เนื้อหาโดยรวมก็คือพระครูมังคลาจารย์เป็นคนสร้างพระพุทธรูปนี้ แล้วนำมาประดิษฐานไว้ตรงนี้
อืม นี่ครับ
เขาก็เลยสันนิษฐานว่าก้อนหินที่สลักไม่เสร็จนั่นก็คือพระพุทธรูปที่อยู่ในจารึกนี้เช่นกัน
พระ อืม ทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมได้เราไปยกกล้องไปใกล้ๆนะครับ ไม่ได้เห็นนี่ฮะจารึกตรงนี้ก็คือคำแปลครับ เกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างพระพุทธและกล่าวถึงครูโสมังคลาจารย์เป็นผู้สร้างแล้วนำมาประดิษฐานที่แห่งนี้ครับส่วนจุดนี่คือไฮไลท์ของถ้ำพระนะไฮไลท์ของถ้ำพระที่เราพาทุกคนมาชมตรงนี้นะครับ
ความจริงก็ในสมัยหนึ่งครับก็เป็นที่จำพรรษาของพระท่านก็ได้มาสร้างพระพุทธรูปปั้นจากดินเหนียว
อันนี้อันนี้เป็นสมัยใหม่
สมัยใหม่ครับ
สมัยใหม่สร้างขึ้นมา คือถ้าสมัยสมัยโบราณโบราณโบราณก็จะมีหินที่สลักเป็นพระนั้นก้อนเดียว
ครับ
กับจารึกที่เป็นเรื่องเล่าเรื่องราว
ครับผม
ในนี้เมื่อก่อนมีเหมือนมีพระมาอยู่ด้วยถูกไหมฮะครับมีพระ
ครับก็เป็นที่
ธุดงค์ พำนักของสงฆ์
ของพระจำพรรษาเรียกว่านั่งวิปัสสนากรรมฐาน
อืมแต่ผมบอกว่ามาหน้าฝนนี่ชิลจริงๆแหละเนาะอยู่อยู่ใต้ถ้ำนี่เป็นโพรงหินเป็นเพิงเป็นเขาเรียกอะไรอะถ้ำอะเนาะครับตรงนี้ก็มีลานนะฮะ เดี๋ยวพาเข้ามาชมตรงนี้ด้วยครับ เป็นลานที่ถูกเทปูนไว้นะครับ แล้วก็เหมือนกับว่า เคยถูกใช้เป็นสถานที่ บำเพ็ญเพียรหรือประกอบพิธีกรรมทางศาสนาบางอย่างนะครับ ก็มีการนำพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ที่นี่ด้วยนะครับ เราสามารถไปต่อได้อยู่ใช่ไหมพี่นพ โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินนะฮะ
มันจะมีลักษณะนี้แหละ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดิน นู่นนะครับไปนู่นนะครับไปไกลเลยนะฮะ ไปด้วยกันครับ ก็จะออกแนวผจญภัยนิดๆนะฮะ อึ๊บ อุ้ย ขึ้นไหวไหมเนี่ย สองครั้งขึ้นไม่ได้ ก็มีการทำทางขึ้นให้นะแต่ลื่นลื่นลื่น ปึ๊บขึ้นได้แล้วฮะ ต้องใช้วิธีการออกกำลังนิดหนึ่ง ต่อ ข้างล่างนี่เหมือน ก็มีบันไดลงไปนะครับแต่ยังไม่ได้ลงนะครับ อันนี้เป็นเหมือนเป็นหลังคา คนมาอยู่ได้เป็นร้อยๆเลยแน่นอนครับ นี่คือหลังคาของถ้ำ อืม ก็เป็นถ้ำนั่นแหละนะฮะ สุดตรงนี้นะครับ นี่คือสุดแล้ว นี่คือสุดแล้วครับ ไปไหนไม่ได้แล้ว ทางจริง ล่างก็จะเป็นผาลงไปนะผาลงไปนะครับ เรากำลังเดินออกแล้วนะฮะ ตอนนี้ เป็นหน้าผาหินลงไปนะฮะ เนี่ยครับ มีการนำพระพุทธรูปมาไว้ โอ้แต่ขนเข้ามานี่ก็ต้อง ต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปทางนู้นทีนึง เป็นโพรงมีโพรงถ้ำเข้าไป ก็ โพรงถ้ำนี้ก็น่าจะเกิดจากการกร่อนนะฮะเซาะกร่อน เซาะกร่อนของหินในชั้นหินเนี่ยในหินเนี่ยก็เซาะกร่อนไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นโพรงเข้าไป เป็นโพรง ในป่านี้ในป่าของ อ่า เทือกเขาภูพานเนี่ยนะครับยังมีลิงอยู่เยอะครับลิงลิงป่า ก็เป็นโพรงเข้าไปนะครับ โพรงขึ้นมา กลับลงมาแล้วนะฮะ มีการนำพระพุทธรูปขึ้นมาไว้ แล้วก็มีการเชื่อม หลังคาตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นทางเดินลงไปข้างล่าง เหมือนว่าอยากจะสร้างให้เป็นอาคารนะฮะ อาคาร แต่ก็ไม่ยังไม่ไม่แล้วเสร็จนะครับ ถูกทิ้งร้างนะครับ เดินลงมาใต้ ใต้ถุน ของบริเวณถ้ำพระนะครับ ข้างบนก็คือตรงนั้นก็คือที่เราไปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คืออาคารที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเชื่อมกับตัวบริเวณหน้าผาของถ้ำพระ ก็สุดครับ สุดแค่นี้เอง มาชนก้อนหินก้อนนี้ละ ไหนไม่ได้นะครับ ยังมีผู้คนเข้ามาก่อนหน้านี้อะไรเยอะแยะนะฮะมีขวดน้ำดื่มมีอะไรอยู่ เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปข้างบนกันครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะออกแล้วครับจะกลับแล้ว ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ หลายท่านก็มาให้ความรู้กับแอดมิน คือบางเรื่องเนี่ยแอดไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะเพียงแต่อยากจะพาเที่ยวนะบอกก่อน ขอบคุณนะครับที่มาให้ความรู้กันแล้วก็มาพูดคุยกัน อยู่ในหน้าช่องของเรานะครับ ต้องบอกช่องของเราก็คือช่องของทุกท่านแต่ผมก็พยายามนะที่จะเข้าไปสรรหา เรื่องราวต่างๆเอามาฝาก ทุกคน อืม เดี๋ยวได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็สวัสดีนะครับ